สนับสนุนโดย เอส เอส ที Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูง Europe Gas ไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทย มั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่า ศูนย์การค้าเพื่อชุมชน เอฟ บี แบตเตอรี่ ไฟดีไม่มีทรยศ
Duckhams keeps you moving.
ครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมพบปัญหาไหมครับว่าเวลาจะขับรถออกไปไหนเนี่ยต้องเครียด เพราะว่าราคาน้ำมันแพงเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมที่ต้องการนะครับพลังงานทางเลือกพลังงานทางรอดในชั่วโมงของราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นแบบนี้นะครับ การติดตั้งระบบแก๊ส แอล พี จี หรือ เอ็น จี วี เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับท่านผู้ใช้งานในรถยนต์เบนซิน ไม่ว่าท่านจะใช้เครื่องยนต์ระบบเก่า เอ็ม พี ไอ หรือเครื่องยนต์ระบบใหม่ครับซึ่งเป็น Direct Injection นะครับแล้วตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยครับอุปกรณ์แก๊สที่มาแรงเป็นกระแสในโลกโซเชียลนะครับเนื่องจากมีนักธุรกิจหนุ่มครับเจ้าของฟาร์มปลานะครับส่งออกนะครับนำรถ Ford Raptor รถใหม่ป้ายแดงออกจากศูนย์บริการนำรถมาติดตั้งระบบแก๊ส แอล พี จี นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน วี หก สามพัน ซีซี สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับรถแรงครับแต่บริโภคน้ำมันสาหัสมากนะครับวันนี้เราอยู่กับตัวจริงนะครับในเรื่องของแก๊สรถยนต์นะครับคุณสรชัดครับยุทธวรวิทย์ครับหรือพี่วุฒิจาก Europe Gas ครับเป็นกรรมการผู้จัดการนะครับ Europegas Thailand ครับสวัสดีครับพี่วุฒิครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับ หลายท่านถามนะครับว่าระบบแก๊ส แอล พี จี เนี่ยถ้าติดตั้งแล้วเนี่ยเครื่องยนต์จะพังไหมเดี๋ยวเราไป คุยกับพี่วุฒิเลยนะฮะ ช่ำชองในเรื่องของการติดแก๊สนะครับแล้วก็เป็นผู้นำเข้าอุปกรณ์แก๊ส แล้วก็ชุดอุปกรณ์แก๊สที่เป็นกระแสมาแรงในโลกโซเชียลตอนนี้นะครับก็คือ แบรนด์ Europe Gas นะครับพี่วุฒิครับถ้าติดแก๊สแล้ว รถจะพังไหมครับ
ไม่ว่าเราใช้อะไร พังได้เหมือนกัน ถ้าเราไม่บำรุงรักษา
จะเป็นเบนซินหรือจะเป็นแก๊ส
นะครับ
แอล พี จี เอ็น จี วี ถ้าใช้งานอย่างเดียวไม่ดูแลเรียบร้อยครับเครื่องยนต์พังกำหนดการในการดูแลบำรุงรักษาเนี่ยสำหรับรถใช้แก๊สเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบ
ใช่ครับ
เอ็ม พี ไอ หรือ Direct Injection เนี่ยกำหนดการของเขาเนี่ยควรจะดูแลระยะที่เท่าไหร่ครับพี่วุฒิ
โดยปกตินะครับ เวลาเราใช้แก๊สเนี่ยก็คือรถยนต์เนี่ยเรา service ตามมาตรฐานของรถยนต์
ครับ
ส่วนแก๊สเองเนี่ยอัตราการ service เนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กิโล
โอเค
นะครับ กลับมา service หนึ่งครั้งมาตรวจเช็ค
ครับ
สี่หมื่น กิโลเนี่ยควรดูระยะของวาล์ว
อ๋อครับตรวจเช็คระยะวาล์วเช็ควาล์วโอเคทุกสี่หมื่น
ครับผมอ่าตรวจเช็คระยะวาล์วใช่ครับ
กิโลเพียงเท่านี้ครับระบบแก๊ส
ฮะ
แอล พี จี เนี่ยจะช่วยให้ท่านประหยัดเครื่องยนต์ไม่พังอย่างที่คิดนะ
ไม่ครับ
โอเค
อายุการใช้งานเครื่องยนต์โดยปกติแล้วเนี่ยเราบอกได้เลยว่า จริงๆแล้วแท็กซี่บ้านเราเองเนี่ยวิ่งกันเป็นล้านกิโล
โอ้ใช่ครับ นี่แหละครับ หลายท่านที่กลัวว่าติดแก๊สแล้วเครื่องจะพังไหม
ครับ
ไม่พังครับ แต่ถ้าติดแก๊สแล้วเครื่องพังคือท่านไม่ดูแลนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะทุกหมื่นกิโล
ใช่ อ่าครับผม
service ในเรื่องของระบบแก๊สทุกๆ สองหมื่น กิโล
ใช่ครับ
ใช้เยอะเปลี่ยนตามเลขกิโลนะครับ ใช้น้อยก็เปลี่ยนตามอายุปี
อ่าครับ
เพียงเท่านี้ครับ
ครับ
รถของคุณก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน
อ่าใช้ได้ปกติเลยครับสี่หมื่นกิโลเนี่ย
ครับ
อ่าเราก็ตรวจเช็คเรื่องวาล์วอย่างเดียว
โอเค
โดยส่วนใหญ่แล้วแก๊สจะส่งผลเรื่องวาล์ว
อ๋อแก๊สจะส่งผลเรื่องวาล์วเนี่ยสาเหตุส่วนใหญ่ที่ช่างดลพบเองนะฮะก็คือการปรับจูนส่วนผสมบาง
ครับ อ่าใช่อันนี้คือ
ทำให้มีการเผาหน้าวาล์ว
ใช่ครับ
แล้วก็วาล์วถึงได้สึกหรอ
อ่าอันนี้เรื่องจริงเลยเรื่องจริงเลยครับผม
ใช่ไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยท่านจะติดตั้งระบบแก๊สเนี่ยจะต้องติดโดยช่างผู้ชำนาญเท่านั้น
ครับ
นะครับเพราะว่าจะมีการปรับจูนส่วนผสมที่พอดี
ครับ
นะครับหรือพี่วุฒิเนี่ยมีเทคโนโลยีใหม่นะครับของแบรนด์ Europe Gas นะครับมีเทคโนโลยีใหม่ของแบรนด์ Europe Gas เนี่ยที่มีฟังก์ชันในการปรับจูนส่วนผสมได้เองอัตโนมัติ
อ่าใช่ครับ
พร้อมกับมี Advanced Timing
อ่าครับผม
แก้ปัญหาในเรื่องของระบบไฟจุดระเบิดด้วย
ครับ
จะเป็นรุ่นไหนครับพี่วุฒิครับในเครื่องยนต์ เอ็ม พี ไอ ใช่ไหม
ใช่ใช่คืออย่างนี้ครับ
ครับเป็นรุ่นไหนครับ
คือด้วยระบบระบบของอ่าชุดแก๊สเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแก๊สเนี่ยมีมาเป็น ยี่สิบ ปี
ครับ
นะครับเทคโนโลยีเองเนี่ยมันถูกพัฒนาพัฒนามาเรื่อยๆนะครับคราวนี้
ครับ
generation ของชุดแก๊สเองเนี่ยมันก็ถูกเปลี่ยนไป
ครับ
คราวนี้ รุ่นใหม่ๆมาเนี่ยเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย มันสามารถ ปรับตัวเองได้ปรับปรับการจ่ายเชื้อเพลิงลดการ service ลดเรื่องของช่างที่เรา
ครับ ครับ
ไม่สามารถ
จูนได้
เขาเรียกว่าจูนได้ในในบางช่วงบางรอบ
ครับครับ
อ่าสมัยก่อนเนี่ยเราช่างต้องวิ่งจูนเองอะไรเองแต่นี้ลดลดไปเยอะครับ
ใช่ เป็นตัวไหนครับพี่ที่เป็นเครื่อง เอ็ม พี ไอ
เอ็ม พี ไอ เนี่ยจะเป็นสามรุ่นนี้นะครับสามรุ่นนี้ส่วน
อ๋อสามรุ่นนี้เลยครับผม
ถ้าเป็นตัวเนี้ย
ชุดตัวท็อป
ตัวท็อปสุดก็คือตัวตัวตัวรุ่นนี้
Superior
Superior ครับก็คือจะเป็นในเรื่องของ
โอเค
สามารถปรับองศาไฟได้ด้วย
โอ้สุดยอดตัวนี้ตัวท็อป
อ่านี่คือนี่คือที่สุดละ
ครับ
สุดสุดของตัวอุปกรณ์ละ
ตัวท็อปครับผมแล้วก็ตัวที่เป็นรองท็อปมีไหมฮะ
ครับผม รองท็อปก็จะเป็นรุ่นนี้รุ่นนี้ครับอ่า
โอเค Advanced สี่สิบแปด
ใช่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ก็
ครับผม
option เต็มนะครับอ่าไม่มีอย่างเดียวก็คือไม่มีตัวปรับองศาไฟ
ครับ อ๋ออันนี้คือไม่มีไม่มีปรับองศาไฟจุดระเบิดนะครับแต่ตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
Superior เนี่ยจะมีการปรับองศาไฟจุดระเบิดนะครับนี่ครับอันนี้คือตัวท็อปครับ
อ่าใช่ครับผม
Superior นะครับอันนี้คือตัวรองท็อปไม่มีด้อยอยู่อย่างเดียวคือไม่มี Advanced Timing
ใช่ใช่
นะครับเนี่ยใครที่มองหาอุปกรณ์แก๊สคุณภาพสูงนะครับก็คือภายใต้แบรนด์
ครับ
Europe Gas นะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับเป็นเห็นเขียนว่า Basic สามสิบสอง
อันนี้คือชุดประหยัดเป็นชุดพื้นฐานก็คือ
อ๋อชุดพื้นฐาน
option อาจจะไม่เต็มแต่ใช้งานได้ปกติ
ครับ
อ่าครับผม
อ่าแล้วก็เป็นที่มาแรงคือเป็นกระแสคือ
ใช่
Direct Injection
ใช่ครับ
นี่แหละครับ
อ่า
การติดตั้งระบบแก๊สนะครับแล้วก็ เอ็ม พี ไอ เนี่ยราคาติดตั้งเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ในชุดประหยัดเนี่ยโดยพื้นฐานเริ่มต้นก็คือประมาณ สองหมื่น บวกลบโดยประมาณ
โอเคโดยประมาณนะครับ
นะครับตัวท็อปแพงๆแล้วก็ประมาณสัก สามหมื่นห้าบวกลบ
โอเคนะครับ
อ่าอยู่ประมาณนี้ครับ
ครับแล้วก็ถ้าเป็นชุด Direct Injection ล่ะครับพี่วุฒิราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
Direct เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้า
ครับ
ซึ่งมีไม่กี่บริษัทที่ที่สามารถทำได้
ครับ
ตอนนี้ราคาติดตั้งเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น บวกลบ
โอเคประมาณ
จนถึงประมาณ หกหมื่นห้าพัน บวกลบโดยประมาณ
อ๋อ โอเคครับแล้วก็การ
ครับ
service ซ่อมบำรุงเนี่ยต่อครั้งเนี่ยสำหรับ Europe Gas เนี่ยราคาค่าใช้จ่ายอยู่เท่าไหร่ครับ
โอ้ไม่ไม่แรงเลยครับไม่แรงเลย
ถ้าเอ็ม พีไอเท่าไหร่ครับ
เอ็ม พี ไอ ประมาณโดยประมาณนะผมใช้ประมาณว่าประมาณห้าร้อยบาท
หลักร้อยโอเคแล้วถ้าเป็น
โดยประมาณหลักร้อย
Direct Injection นะครับ
อ่า พันบวกลบ
อ๋อก็ถือว่าไม่แพงนะครับ
นิดหน่อยครับนิดหน่อยครับผม
แล้วก็พี่วุฒิครับ ตัวระบบแก๊สเนี่ยนะครับ maintenance ไม่แพงนะครับเทคโนโลยีสูงมากนะครับใช้ได้ทั้ง
อือฮึ ครับ
Direct Injection และ เอ็ม พี ไอ นะครับนี่แหละครับคือระบบแก๊ส แอล พี จี นะครับอุปกรณ์คุณภาพสูงเกรดพรีเมียมนะครับก็วันนี้นะครับได้ประโยชน์มากมายครับจากพี่วุฒินะครับภายใต้แบรนด์ Europe Gas นะครับใครที่สนใจอยากเป็นตัวแทนหรืออยากติดตั้งระบบแก๊ส แอล พี จี นะครับก็ติดต่อได้ครับกับบริษัท Europe Gas Thailand นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่วุฒิมากๆนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับพี่วุฒิครับครับผมครับและแล้วก็รายการคุยกับช่างนะครับออกอากาศทุกวันจันทร์นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับถ้าเป็นวันจันทร์หยุดนักขัตฤกษ์พิเศษนะครับจะออกอากาศ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับและวันนี้ครับไปพูดกันต่อไปคุยกันต่อนะครับทางช่องทางเพจ Facebook TikTok และ YouTube Channel ช่างดล Master Car นะครับมีไลฟ์สดถามตอบปัญหารถยนต์เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับและพบกันใหม่นะครับสำหรับรายการคุยกับช่างทุกวันจันทร์ครับเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่วุฒิครับแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านท่านผู้ชมนะครับแล้วพบกันใหม่จันทร์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ